ทุกคนวันนี้ต้องก็จะมารีวิวกระถางนะคะ กระถางปลูกผักนะคะ นี่ค่ะ แบบที่1นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะมีรูระบายน้ำออกไปนะคะ นี่ค่ะ ราคาก็ชิ้นละ 40 บาท นี่คือด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ มาชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่2ก็จะเป็นกระถางนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมแบบมีจับอย่างนี้ แต่ว่าจะไม่มีรูระบายค่ะ จะมีลายสวยๆงามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ ผักค่ะ ส่วนดินนะคะต้องซื้อมา เดี๋ยวจะเอาดินให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะเป็นดินนะคะ ดินเขาบอกว่าเป็นดินหมักชีวภาพ 100% นะคะ ชีวภาพจะเพิ่มธาตุอาหารในดิน ปุ๋ยอินทรีย์เช่นมูลวัว มูลเป็ด มูลไก่ ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้พืชเจริญงอกงาม แล้วก็จะมีขุยมะพร้าวด้วย น้ำหมักชีวภาพ 100% ใช้หมักดินและส่วนผสมอื่นๆ แล้วก็นมโคสดนะคะ จะอยู่ในดินนี้นะคะเป็นปุ๋ยอินทรีย์มูลไส้เดือนค่ะ ก็เหมาะสำหรับปลูกไม้ยืนต้น เหมาะสำหรับปลูกไม้ยืนต้น พืชผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ ต้นไม้กระถางทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวจ้องจะเทดินให้ดูนะคะ ว่าดินมีสีอย่างไรแล้วก็เป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวจะเทใส่กระบะนี้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะทำการเทเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะดินก็จะเป็นดินสีดำ สีดำแบบดำสดเลยนะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ ดินที่อยู่ข้างในนะคะ ก็จะเทใส่กระถางนี้นะคะ เดี๋ยวต้องจะผสมปุ๋ยคอกอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อบำรุงดินค่ะ แล้วก็จะลงผักนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผักด้วยนะคะ ว่าต้องจะลงผักอะไรไปบ้างโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องขอผสมปุ๋ยคอกก่อนนะคะคนต้องได้ผสมปุ๋ยคอกลงไปแล้วนะคะ ในนี้ค่ะ ก็จะคลุกเคล้าในนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะมา ตรงนี้ต้องก็จะลงเป็นแตงกวานะคะ แตงกวากับ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โคนไม้เลื้อยเนาะ ตรงนี้ก็จะลงเป็นแตงกวากับถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็จะเสียบตรงนี้ไว้นะคะ แตงกวากับถั่วฝักยาวค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องรดน้ำแล้วก็จะปลูกแตงกวากับถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยว ต้องปลูกเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะทุกคน ก็จะทำการหยอดเมล็ดถั่วลงไปนะคะ เมล็ดถั่วฝักยาว นี่นะคะ ก็จะปลูกรวมกันกับหยอดไป2ต้นเลยค่ะ เผื่ออัตราการเกิดจะเกิดน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ จะแบ่งครึ่งกระถางนะคะ ฝั่งนี้เป็นถั่วฝักยาว อีกฝั่งหนึ่งเป็นแตงนะคะ นี่ค่ะ ก็หยอดไปอย่างนี้เลยค่ะทุกคน มาลุ้นกันนะคะว่าจะเกิดไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดแตงกวากันต่อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาหยอดเมล็ดแตงนะคะ เดี๋ยวเมล็ดที่เหลือต้องจะเก็บไว้ปลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ที่เหลืออยู่ก็จะเก็บใส่ถุงไว้ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ปลูกต่ออีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะที่ผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ กระบะนี้นะคะก็จะปลูกจำนวน 4 นะคะ ชนิด นี่ค่ะ จะปลูกผักจำนวน 4 ชนิดนี้นะคะ แบ่งครึ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องไปหว่านเมล็ดพันธุ์ก่อนนะคะ